สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิ เพ็ญผกานะคะหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงยูกิกันอย่างที่เรานะคะก็ได้เห็นนะคะว่าตอนนี้ยูกิเองเธอก็มีผลงานที่เรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆนะคะหลายๆครั้งเราก็ได้เห็นยูกิเนี่ยได้มีการออกมาอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะสำหรับผลงานนะคะของเธอเนี่ยตลอดเลยนะคะเราก็ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆแฟนๆนะคะก็ได้แต่สนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดนะคะสำหรับผลงานของยูกิแล้วที่ผ่านมานะคะเธอเองก็ได้มีการไปร่วมทำการแสดงนะคะกับหลายๆเวทีนะคะไปร่วมเป็นแขกรับเชิญให้กับหลายๆคณะหมอลำนะคะที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าปังมากจริงๆคิวงานเจ้าภาพเนี่ยก็มีมาไม่ขาดสายเลยนะคะเราก็ได้เห็นกันแฟนๆก็ต่างส่งกำลังใจนะคะให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยรวมทั้งครั้งนี้ด้วยยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันได้เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงนะคะแล้วก็เอามาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหกครั้งนี้เราก็ได้มีการมา สำหรับทางยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ผ่านมาเราก็เคยพูดถึงไปแล้วว่าเธอเนี่ยได้มีการไปร่วมงานกับทางช่องเจ็ดนั่นเองนะคะซึ่งตอนนั้นก็เรียกได้ว่าปังมากๆที่เธอเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะกับทางช่องเจ็ดนั่นเองโดยในครั้งนี้นะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการไปร่วมถ่ายรายการแล้วเหมือนว่าล่าสุดเธอก็ได้มีการปล่อยภาพเบื้องหลังนะคะสำหรับการไปถ่ายรายการในครั้งนี้ออกมานะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ารอติดตามกันมากๆเลยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเธอไปพูดถึงเรื่องราวอะไรบ้างสำหรับรายการ Night Live นะคะเรื่องจริง Night Live ทางช่องเจ็ดนั่นเองเธอก็น่าจะมีการไปพูดถึงในเส้นทางของการเป็นหมอลำอะไรต่างๆครั้งนี้นะคะเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งลุคของยูกิที่เรียกได้ว่ามาในลุคของความน่ารักสดใสเกาหลีมากๆนะคะทั้งชุดการแต่งหน้าทำผมก็เรียกได้ว่าน่ารักสมวัยจริงๆนะคะครั้งนี้เราก็ได้เห็นกันถึงความน่ารักนะคะของยูกิ เพ็ญผกาเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยอายุสิบหกปีที่มากความสามารถแล้วก็เก่งจริงๆนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอเนี่ยถึงประสบความสำเร็จนะคะตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วก็ทำไมเนี่ยนะคะเธอถึงมีแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นเร็วขนาดนี้เพราะว่าด้วยความน่ารักแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองของเธอนั่นเองครั้งนี้นะคะเธอก็ได้มีการไปโชว์เพลงของเธอสำหรับเพลงฮักลาหน้าพ่อแลนะคะเราก็ได้มีการไปสัมภาษณ์พูดถึงเรื่องราวต่างๆแฟนๆนะคะก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับวันออกอากาศก็น่าจะมีการอัปเดตนะคะออกมาเร็วๆนี้นะคะเราก็จะได้เห็นถึงการพูดถึงการสำหรับเรื่องราวต่างๆของยูกิผ่านทางรายการนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้เลยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายๆผลงานนะคะของยูกิเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตกัน ทั้งงานแบบว่างานคอนเสิร์ตที่มีแบบว่าแทบจะทุกวันอยู่แล้วรวมทั้งงานตามรายการต่างๆนะคะก็น่าจะมีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆตอนนี้นะคะยูกิก็มักจะมีการแบบว่าโพสต์งานอะไรต่างๆผ่านทางโซเชียลผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะหรือว่าได้มีการแบบว่าไลฟ์สดให้เราเนี่ยได้เห็นถึงบรรยากาศกันยังไงนะคะก็อย่าลืมรอติดตามสนับสนุนผลงานของยูกิ เพ็ญผกากันได้เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดถึงกันอย่างแน่นอนและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ